อันนี้เปล่าวะ ไปหน่อยไปหน่อยไปหน่อยเนี่ยละตรงโล่งๆน่ะ ใช่ป่ะ
อ๋อ ปิดค่ะ
เฮ้ยจะปิดได้ยังไง
อ๋อตรงโล่งๆ
เนี่ยตรงนี้มันโล่งอ่ะเห็นป่ะ
อ๋อเดี๋ยวเข้าไปจอด
อ๋อ
นั่นแหละ
เนี่ยเหรอ
ใช่ป่าวะไม่ใช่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 
ไม่เป็นไรเลี้ยวไปแล้ว
นู่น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 รถตุ๊ดขอโทษ
โอเค
จริงๆผมน่าจะขับเองนะเพราะว่าพวกยียวนมัน จะได้ไม่ว่าเรา
ไม่ตรงนี้จอดได้ไหมล่ะ
โน่นนู่นไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะข้างในมัน นอนได้เลยอ่ะที่จอดรถอ่ะก็เลยมีที่จอดเยอะ
โอ้โห
เยอะ
อ๋อที่นี่
เพราะของเขาจะงึก
โอ้
เก่า
โอ้โหนี่บ้านหัตถกรรม
นี่แหละ
ถึงแล้วครับตอนนี้เรามาถึง
เดี๋ยวก็ดูนะ คน
ศูนย์หัตถกรรมบ่อสร้างนี่
โอ้ยแล้วไอ้ขนมอะไรเราไม่จะปูดหรือเปล่าวะ
หมุนก็ปูนะ
บูดก็ทิ้งไปนะ
หมุนก็ปู
ถูกตั้ง
เฮ้ยสบู่น้ำผึ้งละลายไหม
ละลายดีมันจะได้แบบเป็นละเลงเลยมันต้องไปมันจะ
ง่าย
เอาแล้วพี่จะถือไว้ทำไมล่ะ
เอาไปเช็ดดาก
เอาไว้นี่แหละ เอากระจกลงนิดนี่ก็ได้เอาเดี๋ยวละพี่อ้อยเขาเอาลงนะ
อันนี้เข้ามาที่ สวนบ่อสร้างฮะ ตรงนี้เป็นศูนย์หัตถกรรมบ่อสร้างหรือว่าบ้านหัตถกรรมบ่อสร้างพี่สมบัติจะมาหาซื้อ ร่ม โหไม่ได้มาเที่ยวที่นี่นานมากนะ กินข้าวก่อนบอ
ว่า
หิวข้าวแหละ
เนี่ยอย่างที่บอกโควิดมันทำให้
กิน เรายังมีเวลาอยู่
ใช่
กินข้าว
ใช่เลยข้าวซอย คนเหนือเบื่อเหรอ
คนเหนือ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเขาไปหา
เดี๋ยวให้ไปกินข้าวหมูทอดนะ
<laughs>
ไม่แล้วเอาล่มเงินให้พี่เขาดูหน่อยพี่เขาอยู่เชียงใหม่
อ๋อ
เนี่ย17ก็ประมาณเนี้ยคือ17เนี่ยที่ผมมาสั่งเดี๋ยวอันนี้เอาแล้วจะทำไงถึงจะ
ดันดันค่ะ
เนี่ย17เนี่ยมันจะคุมเวลา
ก็โอเคนะ
เรากลางเนี่ยคนโตคนสูงเนี่ยมันจะโอ
ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ฮัลโหล อันนี้200ค่ะ
เอา ขาว ให้เรา
อันนี้เดี๋ยวนะพี่แป๊บนึง
หลากสี
เงินนะเอาเงินมาให้พี่ก็ดูหน่อยพี่ก็จะ
อันนี้สีเงิน
ไม่เอาตัวจริงมีมั้งไหม
เขาจริงเหรอ
มีเหลือมั้งไหมเอามาเปิดดูหน่อย
ก็ไปเอาที่
ที่เป็นตัวอย่างก็ได้
เขาทำอะค่ะเดี๋ยว
ที่ไหนอ่ะ
หนูไปเอาที่เอาไปเอามาให้ค่ะ
นู่นเหรอพี่มีรถใช่ไหมพี่ไปเอามาก่อนแล้วเอาดูขนาดนี้
อ่านี่ค่ะเอา ขนาด17เหรอ14ไม่ดูหรอก
ก็นั่นแหละก็มาด้วยไง
เอาตรงไซส์ ทองไม่เอานะเอาแต่เงินนะ
เอาทองด้วยไปทองเนี่ย
ทั้งเงินทั้งทอง
ทองเอาแค่ เอาทองแค่6
เอาทองหก
อ๋อ
แล้วก็
เงิน
เงินอาจจะ12
12นิ้วแต่ว่าตัวนี้
หัตถกรรม
ไม่ใช่ เอา
โหลหนึ่ง
เอ
ขนาด
เออ
17หรือ 14
อันนี้ร่มใหญ่
10เอาใหญ่เลยแค่นี้
เอาใหญ่เหรอ มีนะพี่รอแป๊บนึงเนาะดูเขาทำเสร็จหรือยัง
มันมีไหมไม่ยังไงไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ไว้
งั้นสั่งไว้ไหมให้ส่งให้
ก็ได้ก็ส่งที่เก่าอ่ะ
ที่เดิมแต่ตอนนี้ยังไม่เอาเนาะผมก็จะพี่
ก็จ่ายตังค์เลยก็จะเอามาดูเดี๋ยวเผื่อพี่เขาอยากได้อยากซื้อพี่ไปเอามาไปตัวอย่างเอา16อ่ะเอา14กับ17มา
เอามาให้เขาดู มา
อย่างละอัน อีกอันหนึ่งเป็นสีทองอีกอันหนึ่งเป็นสีเงิน
เอาเงินหนึ่งทองหนึ่ง
นั่นแหละ
อันนี้ที่อยู่น้องใช่ไหม แอนเดี๋ยวจะ
ไหน
มา
ไป
ใช่ทอง
ส่งพี่สมบัติ
ใช่เนี่ยลายมือ
จำไม่ได้
สั่งซื้อร่มนะครับ
ผม
โทรศัพท์
เนี่ย
แอนพอจะไปขออันไปเอาเจ้าตัวยางน้องไอ้ไปก่อน
สวัสดีครับ
ชาวต่างชาติมาเช่าชุดไทยแล้วไปถ่ายรูปที่วัดอรุณเนี่ย
ชุดนักเรียนมาใช้
ไม่ก็เห็นเดี๋ยวนี้คนจีนกระแสใส่ชุดนักเรียนก็เลย่
ใช ใช่อันนั้นก็
อ๋อ
ซื้อเออใส่ชุดนักเรียน
ถูก แต่น้อยที่นั่นมันน้อย เดี๋ยวจะให้พี่ดู
เขา
ใส่ชุด
เนี่ย
เป็น
ไทยเหมือนลิซ่าค่ะ
ลิซ่าไหมล่ะ
เนี่ย
เนี่ยคนเนี้ย
เออ
เขาจะดังในโซเชียลเขาเป็นอาม่า
อ่า อาม่า
เขาเรียกอาม่าเนาะเพราะว่าน้องผมอายุมาก
อ๋อ
เขาก็เลยเรียกอาม่าเนี่ย
อ๋อนี่ก็เอาร่มไปประกอบอะเนาะ
วันนั้นลูกค้าอยุธยาหน่อที่ซื้อ
อืม
จอง
เนี่ยเขาก็ถือร่มพี่อ่ะ
อืม
เนี่ยเขาก็ถือร่มเนี่ยเห็นป่ะ
ไม่เพราะวันนั้นลิซ่าไปอยุธยา
เนี่ยเช่าชุด แต่ของผมเนี่ยมันอยู่ท้าย
เจ้า
มันสมมติว่าทางนี้เป็นกำแพงนี่เข้าวัด อันนี้กำแพงวัดอันนี้ชุดที่อยู่นี่เต็มเลยเป็นสิบสิบล้านเลย
หลายเจ้าอ่ะ
แล้วของผมนี่ไปอยู่ท้ายถนนอีกถนนหนึ่ง แต่ผมถูกที่สุด
อืม อืม
แล้วก็ดีที่สุด
อืม
ดีเรื่องการทำผม น้องผมมันทำผมสวย
อืม
เนี่ยมันทำผม50 บาทเดี๋ยวจะให้พี่ดู เนี่ยตาไม่ดี
เออเนี่ยสวยสวยสวย
ตาไม่ดี
โอ้ยสีทองสวยสวยทั้งคู่เนี่ย
เพียวเลี่ยงเพียวเลี่ยง
แกงดูไหม
สวยสวยทั้งคู่เลยเงินก็สวย
แกงดูไหมคะ
จ่าย
ทองก็สวยเนี่ย
เพียวเลี่ยงเพียวเลี่ยง
ต้องถ่าย ต้องถ่ายเป็นคู่อย่าง
อ่า
ภาษาจีน
นี้อ่ะ
อ่าเนี่ย
อ่าที่ไซส์เท่ากัน
อืม
เงินกับทอง
อ๋อเออ
นี่เท่าไหร่จะได้จ่ายตังค์ ไว้เลย
ส่งแรงส่งแรง
พี่บาน
อันนี้
อันนี้ 400 อ่ะ
สองไซส์
อันนี้ไซส์ละ 200
ไอ้แน่นะ
7 นิ้วถ้าได้14กับ200 14 นิ้วนี่ 17
อ๋อสี่ 200
ไอ้นี่200เหรอ
คิดอันนี้200คิดที่เปิด200
โอท็อปของที่เนี่ยบ่อสร้าง มันเป็นชุดละฮะ นี่มันบอกให้ผมซื้อตรงไป
พี่ความจริงอ่ะ
แต่พี่ต้องไปซื้อกาดหลวงถึงจะถูก
อ๋อเหรอ
ใช่
อ่ะงั้นเลยไปเลย
ราคาถูกกว่าแถวนี้ถ้าเป็น
เดี๋ยวคืนนี้ก็ว่ากัน กาดหลวงไปคืนเลย
ไปก็คือเขาก็ปิดเลยดิ
เขาเปิดกลางวันกาดหลวงอ่ะ
เขาเปิดกลางวัน
ไม่เป็นไรผมว่างแล้วกลางวันเนี่ย
เออ
เวลาแล้วแต่พี่ปุ้มแล้วกันไป กลับเลย ทีนี้เรากลับเส้นนี้ใช่ไหมเส้นไหนใช่ไหม
ใช่
เลาะไอ้ อะไร ไอ้ลำพูนอะไรเนี่ยไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไร สันทรายอะอะไรเลาะอะไรเนี่ยที่มีต้นไม้เยอะๆเนี่ยเขาเรียกอะไร
สารพี
นั่น
ฮะ
นั่นแหละใช่ไหม
ไปที่ไหน
เนี่ย
อ๋อนั่นสารพี
นั่นแหละ
ต้นยาง
นั่นแหละต้นยางอะไรเยอะๆ
อันนี้ต้นเปาต้นเปาคือตรงไหน
อยู่ยัง
ไอ้อย่างก็ต้นเปาต้นไหนต้นเปา เมืองต้นเปาแสดงว่าต้นเปามันนัก
อืม
งั้นเดี๋ยวไป ส่ง ที่ เชียง
ส่งที่มอเตอร์ไซค์คุณนกจอดอะจอดโอ้คุณนกจอดที่บ้านใช่ไหม
อืม
เอ๊ะแล้วเราจะ
ไม่เป็นไรพี่
ไปพักที่ไหน
นั่นเดี๋ยว
ไปส่งพี่เช็คอินที่
พี่พักที่ไหน
ชีนาฏ
ทีนี้นาก่อนไหมแล้วค่อยไปส่งพี่นก
ได้
อ๋อไม่
แล้วก็ผมอยู่
แล้ว
เป็นไร
ที่นั่นแล้วเดี๋ยวผมหาทางไปเอง
ให้พี่นก เดี๋ยวพี่นกก็ขับมอเตอร์ไซค์มาหาพี่
อ่า
ได้แล้วแต่ ได้เวลาก็ไปรับลูก แล้วเจอกันอีกทีเมื่อชาติต้องการ
โอ้โห
เพราะว่า พี่อ้อยไม่ให้ลูกมาหาผมแน่
ทำไมอ่ะ
ผมเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น
กลัว เชื่อมันว่าอย่างนั้น
เพราะว่า เอาจริงเลย คือเขาพูดแล้วใช่ปะ
ไม่ใช่
ถามจริง ตอบไม่ตรงๆ
ถ้ามันเป็นกลางวันถ้ามันเจอกันได้ก็ดีแต่ถ้าเป็นกลางคืนมันออกจากแม่ริมมาแล้วมันไกล
ถูก เอางี้อ่ะกรุงเทพกับเชียงใหม่อ่ะ ก
เสร็จเลย
ะแม่ริมมาเชียงใหม่อ่ะ
เอออัน
ใครไกลกว่ากัน
เออเนาะโอ้โหจบเลย
เออเนาะ ก็ไกล
เจอคำถาม
จบไหม
อันนี้คือจบเลย
นี้ จบ
จบ
ถ้าถาม
เลย
แล้ว
เออ
จบไปนั้นก็ต้องฟังคนกรุงเทพ
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวตกลงบังคับไม่มา
พี่ต้องรับปากก่อนว่าไม่เป็นล้างสมองลูก
โอเคโอเคโอเคจะไม่พูดเป็นความดีของคุณพ่อคุณแม่ ที่เลี้ยงหนูหนูได้โต ไวขนาดนี้ขอให้หนูมีความสำเร็จในการศึกษา คิด หวังสิ่งใดก็ทำตลอดต่อไป
เออเออ
พ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงบุตรและหลานจนกว่าจะตายดับกันไปข้าง
โอ้โห
รักไหมลูกอย่างนี้ดีไหม
โอ้โหรักตายเลย
ดีไหม
ไม่ดีอันนี้มีไม่ถูกด้วยมันไม่เลี้ยงไปจนตายแน่ๆเพราะว่าพอมันทำงานได้ก็ไม่ควรจะเลี้ยงแล้วเนาะ
เออ
อ๋ออันนี้เรื่องความคิดของเขา เราไปห้ามเขาไม่ได้นะลูกจะเลี้ยงพ่อแม่เนี่ยตอนที่เขามีครอบครัวมีลูกแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยยังติดแม่อยู่นะ มีลูกแล้วก็ตามนะอย่าเอาลูกมาให้แม่เลี้ยงอีกอ่ะ
อันนี้เรื่อง
เออ
ติดแม่อีกไหม
อันนี้
เอาหลานมาให้เลี้ยงอ่ะ
อันเนี้ย อันเนี้ยใช่ไหมเป็นหน้าที่ของพ่อและแม่พ่อและแม่นี่พ่อนี่แม่
เออ เออ
ที่จะต้องเลี้ยงบุตร และต่อไปบุตรก็จะมีหลาน
เลี้ยงหลานต่ออีกเหรอ
อ่ะใช่ไหม
โอ้ยจะเป็น
เป็นลมได้ไงถ้ามันมาให้อ่ะ เราก็จะบอกว่าเดี๋ยวมันจะเจอพี่ปุ้มตาดำๆเราก็จะรักหลานต่อไป
เราก็จะรักหลานต่อไป
ผมพูดผิดไหมพูดผิดไหม
ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่มีทางหรอกคุณไม่ใช่ฝรั่ง เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะบอกไม่มีทางไม่มีทางตอนนี้ไอ้คนโตเนี่ยคุณต้องแยกห้องมันนอน และไอ้เด็ก เพิ่งจะโตอ่ะชื่ออะไรยินลายเหรอชื่ออะไร
อะไรยินร้ายใครไปตั้งชื่อลูกเป็นยินร้ายโอ้ยเกินไปพี่บัตร
อีกคนนึงอ่ะ ชื่ออะไร ยินดีปีดาเหรอชื่ออะไรอีกคน
พอดี
พอดีเนี่ยให้น้องพอดี แยกห้องนะเพราะว่าฝรั่งนี่เขาจะแยกเนี่ยอายุ13นะ
เออ
เขาแยกลูกไปเลยนะพอเรียนจบ high school ปุ๊บนะเขาให้ออกไปผจญโลกเลย
อ่า
อ่า
1 ปี มึงไปทำงานทำการทำอะไรก็ทำไปหาประสบการณ์กับชีวิตตัวเองแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่
อ่า
เอ๊ะนี่ตกลงเราอยู่เมืองไทยอยู่นะ อันนี้ผมได้ฟังจาก
ตกลงนี่ เป็นวิชาการ
เรื่องจริง
นะฮะรักลูกใช่ไหม
ผมแบบ ผมถึงแม้ชีวิตสับปะรังเคก็จริงนะแต่เรื่องลูกนี่ไม่ได้นะ ผมมาชื่อสมบัตินะพี่อ้อย เอางี้
เรียน
ผมให้ ปรัชญา6 ประการไปบอกลูก
อือหือ
แล้วให้เขาจำนะ
หกประการ
อ่า
พี่ต้องอธิบายเนี่ยพอดีอ่ะพี่ถือสี่หน้าพอดี6 ข้อเนี่ย
โอเคจ้ะ
แล้วพี่ต้องถามเขาทุกข้อนะ
อ่า
แล้วให้เขาทวนด้วย
อ่า
ข้อที่ 1หิวกิน
อ่า
แล้วให้เขาพูดด้วยหิวกิน
อืม
ทำได้ไหม ถามเขาด้วยทำได้ไหม ทำได้พี่อะไรอ่ะหิวกินนะข้อที่1ข้อที่2ง่วงนอน
อืม
เขาทำได้ปะ
ไม่แน่
หิวกินง่วงนอนเราให้เขาทวนเขาด้วยข้อที่1
หิวกิน
ๆอยู่กินง่วงนอน
ง่วงนอน
ง่วงนอน
ร้อน
ร้อนอ่ะ
อาบน้ำ
ร้อนอาบน้ำ
มันบอกว่าร้อนเปิดแอร์ เด็กมันมีแย้งมันบอกว่าร้อนเปิดแอร์เปิดแอร์ด้วย
อืม
อ่า
นะ
อ่า
หิวกินง่วงนอนร้อนอาบน้ำเราให้เขาทวนด้วยนะให้เขาบอกว่าข้อ1อะไรข้อ2 อะไรข้อ3ต้องทวนเพราะว่ามันเป็นการเคาะความจำเขาด้วย
อ่า อืม อืม อืม
นะ หิวกินง่วงนอนร้อนอาบน้ำ จำได้ยัง3 ข้อบอกได้ไหม ได้นะให้ลูกท่องด้วยนะ
กินง่วงนอนร้อนอาบน้
ข้อ 4มีหน้าที่เรียนเรียน ให้เขาท่องด้วย ให้เขาทวน
อืม
4 ข้อนะ ถามเขาด้วยทำได้ไหม
ทำได้ไหม
ำมีหน้าที่เรียนเรียน
มีหน้าที่เรียนเรียน ห้าอย่าสร้างความเดือดร้อนให้พ่อให้แม่
อืม ทำได้ไหม
ทำได้ไหม
อืม
ถ้าไม่เรียนให้ออกไป ต้องบอกงี้นะ
อันนี้ข้อหกเหรอ
ยังที่ยังต้องให้เขาทวนก่อน
ยัง อ๋อครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าอ่า
นะสี่ห้าเนี่ยมีหน้าที่เรียนเรียนไม่อยากเรียนก็ให้ออก
อ่า อ่า
อย่ามาหลอกกัน อันนี้คือต้องพ่อแม่ต้องพูดนะ
อ่า อ่า
ลูกเขาจะได้จำได้อ๋อข้อหนึ่งอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไม่ลิขสิทธิ์นะลูกไปบอกกับเพื่อนก็ได้นะลูก
ข้อหกอ่ะ
นะ ข้อหก อย่าหลงระเริงเรื่องยาห้ามติดยาเด็ดขาด
อืม
ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กพ่อแม่รับได้
อืม
เพราะเราประกันได้ไง
อืม
แต่ยาเสพติดให้มันติดคุกไปเลย
อืม
อืม
อย่าแล้วพี่มีทั้งลูกผู้หญิงผู้ชายเราสามารถเลือกได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เราคบคนเนี่ยจะไปเหมือนคบคนพาล มันก็พาไปเรื่องวัยรุ่นลูกพี่กำลังวัยรุ่นทั้งคู่ เด็กตัวคนสุดท้ายอะอะไรน้องพอละน้องพอ
พอดี
น้องพอดีอ่ะกำลังจะโตเป็นวัยรุ่น ไอ้คนโตเนี่ย เขาก็เป็นวัยรุ่นแล้วเพราะฉะนั้นต้องมาระมัดระวังเรื่องยา เด็กเนี่ยเขาอยู่โรงเรียนเนี่ยเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดไป
ใช่
เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือเปล่าถ้าเขามีหมากฝรั่ง กลับมากลับบ้านมันก็ไม่มีกลิ่น แต่ไอ้มันไม่มีกลิ่นเนี่ยแต่อย่าลืมความเป็นพ่อเป็นแม่นะเสื้อผ้าเนี่ยกลิ่นมันไม่หมดนะ เราก็เช็คได้เรื่อยอ่ะ เหมือนพี่ปุ้มมาเวลาซ้อน ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ ถ้าพี่จะเช็คได้ไงว่าพี่ปุ้มซ้อนผู้หญิงไป เอาผมถามพี่อ้อยก่อน
อ่า
เข้าเรื่องเข้าเรื่องบ้านแตกอีกแล้ว
ไม่พูดเหรอ
พี่ปุ้มไม่ขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่ขี่แล้ว
ไม่ขี่อ่ะไม่ขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่ผมกำลังจะบอกนี่ไง
อ่า
ว่า ถ้าพี่ปุ้มอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว พี่อ้อยจะรู้ได้ไงว่าพี่ปุ้มเนี่ย ซ้อนผู้หญิงมาเปล่าวันเนี้ย
เออ
รับผู้หญิงมาเปล่า
รู้ได้ยังไงอ๋อ
เออ
ดูในตาก็รู้แล้ว
เนี่ย
มองตาก็รู้ใจ
ใช่เพราะหนูอยู่หนูไปกรุงเทพหนูโทรศัพท์หาพี่ปุ้มหนูรู้เลยว่าพี่ปุ้มยืนอยู่ตรงไหนคุยกับหนูอะ
เออ โอ้โห
แล้วยังไงต่อ
ติดกล้องวงจรปิดไว้
ผมกำลังพูดว่า
ไม่ใช่
พี่จะรู้ได้ยังไงว่าพี่ปุ้มซ้อนผู้หญิงหรือเปล่า
มานี่ทำให้หนูรู้ได้ไงอ่ะหนูไม่เคย
เอาแล้วบอกพี่ก้อง
ไม่ใช่ไม่มีกล้องพูดถึงว่า
ผมกำลังว่าเนี่ยแสดงว่า คุณเนี่ยไม่ใช่เป็นนักค้น
โอ้ยหนูไม่ค้น ไม่เคยค้นเลยใครเลย
ไม่ใช่เป็นนักค้น ตกลงได้ยัง6 ข้อ
ได้หิวกิน หิวหิวกินง่วง
ง่วง
ง่วงนอน
นอนร้อนอาบน้ำ
ร้อนเปิดแอร์
ฮะร้อนอาบน้ำเอาเปิดแอร์ด้วย
อาบน้ำด้วย เปิดแอร์ได้ แล้วไง
มีหน้าที่เรียนให้เรียน
ถ้าไม่เรียนให้ออกไป
เออถ้าไม่เรียนให้ออกไป
เออไปไกลต่อ
อ่า
ห้าแล้วไอ้สี่แล้ว
ห้า สี่แล้วข้อห้านี่อะไรอ่ะ
อย่าสร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่
เอออย่าสร้างความเดือดร้อนให้พ่อแม่แล้วข้อที่หก
เออ มีแต่ทำให้เราเจริญรุ่งเรือง
อ่า
เออ
ข้อหก
หก
เรื่องยาเสพติด
เอออย่าเล่นยาโอ้โหตอนนั้นผมยังไม่เปลี่ยนฟิล์มนะยังไม่เปลี่ยนสายอย่างนี้นะใช้ฟิล์มดำนะโอ้ยสาวๆกรี๊ดเลยอะ
อย่าไปยุ่ง อ่า
พอลงมาหือแก่งักเลย ผิดหวังอะสาวๆผิดหวังอะ
มาสด้าสามความจริงออกมาต้องแบบหล่อเฟี้ยวเนาะ
โอ้โหแล้วรถซิ่งด้วยสปอร์ตอะ
เออ
เป็นไงล่ะ อ๋อยังมารอเลยอะ ออกพอออกจากรถมาโถไอ้แก่เอ้ยไม่เตรียมตัวเลย
ไอ้แก่เอ้ย
<laughs> ให้ลูกมึงขับไม่ดีกว่าวะกูจะได้นั่งข้าง เป็นตุ๊กตาบาร์บี้
ตอนนี้หลานพี่บัตร
สามคน
คนที่โตสุดนี่คืออายุเท่าไหร่เท่าไหร่
โตสุดตอนนี้อยู่ม.1
โตสุด13
กับไอ้เต็มด้วยกล้อง
อืม
หนึ่งคน
มหนึ่งเหรอ
ครับ แล้วก็ลูกเจ้าก้าป.4กับป.1
อ๋อ
ไอ้ก้ามีสองคน
ปสี่ก็เท่าเจ้าพอดีอ่ะเท่าลูกคนเล็กหนู
ลูกไอ้ก้องก็ชื่อไอ้เต็ม ลูกไอ้ก้าก็ชื่อ เขาชื่อไกด์กับกู๊ด
มีใครเหมือนพี่บัตรบ้างหน้าตา
โอ้มันก็เหมือนกันนะเพราะมันมาจากสายพันธุ์เดียวกันขี้เหร่เหมือนกัน
แต่นิสัยไม่เหมือนใช่ไหม นิสัยไม่เหมือนเนี่ย
นิสัยไม่รู้อันนี้มันฝึกกันได้ สันดอนนะใหญ่เรา
หน้าแต่หน้าตาเนี้ยเหมือน คุณปู่เลยว่าไง
ไม่ มันต้องดูแบบมุม
อ๋อ
มันต้องดูที่มุมด้วยนะ
อ่า
การจะดูผู้คนเนี่ยต้องดูมุม นะพี่ผม บางทีผมบอกกับลูกสาวคนเล็กอ่ะพอเขาตอนร้องเพลงเนี่ยเขาเหมือนพี่ผม ดูปากอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเราจะดูถ้ามาเย็นนี้จะดูโหงเอง
ก็ดูมุมอื่นบ้างเหรอ
ฮะ
ก็ดูมุมอื่นบ้าง
ต้องดูหลายๆมุมอ่ะยอด ต้องพามานะ
โอ้ย
ถ้า พรุ่งนี้มาคืนเนี้ยแล้วเรื่องของเรื่องคือวันศุกร์อะเขาต้องไปโรงเรียนอยู่ไง
ก็อย่างนี้
สองทุ่มเขาก็เรียนเขาก็หลับแล้วพี่แล้วกว่าจะถึงแม่ริมนะถ้ามาในเมืองนะกลับจากตรงนี้ไปแม่ริมก็เป็นชั่วโมงแล้ว
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมขับมอเตอร์ไซค์ไปแม่ริม
จริงเหรอ โอ้ เขาท่าอยู่นะ
เออ กูด
อืม โอเคไหม
แหละ
เขาท่าอยู่นะแต่ตอนขากลับกัน
ให้รู้ไปเด้
ตอน
ว่าเท่าไหร่12 กิโลเองไม่ใช่เหรอ
เออไม่กี่โลเอง
โอ้
ใช่ 12
แหม
700 โล
โลเหรอพี่
จาก กรุงเทพมาตั้ง
700โล
700 โลยังมาได้นะอีก16
เออ
730
โลจะเป็นไร
เดี๋ยวผมขับนำทางไปผมรู้จัก
เอ้ยไม่ต้องนี่เขาเขียนแม่ริมยังไงก็ไม่หลง
เออ เออใช่เนี่ยไปเส้นนี้เลยใช่ใช่ไปทางเนี้ยไปเรื่อย
พี่บาท พี่บาท เอางี้แล้วกันนะพี่นกอ่ะจะไปหาเราแม่ริมนี้เอารถไปจอดไว้แล้วก็ขึ้นรถแม่ริมไปหาเราเลย
ๆไม่ตอนเย็นมันไม่มีรถแล้วอ่ะเนาะ มันก็ต้องขับรถไปถูกแล้ว
รู้สึกข้ออ้างของแต่ละท่านนี่รู้สึกมีเหตุและมีผล
เอาพี่ นก
ตลอด
พี่นกอะขำมากแต่ทำเป็นโอ้ยได้เลยที่วันจันทร์นะทุกวันจันทร์เอารถไปจอดไว้ที่วิเลคูนั่งรถแม่ริมไปหาเราทุกวันจันทร์ไม่เห็นขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
เออ
อันตราย10 โล
เออใช่ ไอ้เดี๋ยว
ไม่แต่ผมไปนะผมไปถึง
แต่กลางคืนเนี่ยขับสบาย
ม่อนแจ่มนะ
กลางคืนขับสบาย
รู้เปล่า
โอ้ยพี่
ม่อนแจ่มอ่ะรู้ไหมผมขี่มอไซค์ไปผมเอามอไซค์เนี่ยไปอ่ะ
พี่บัตร
โอ้ยตายแล้วเหนื่อยยากเลย
ไม่เหนื่อย
จริงเหรอ
โอ้โหโคตรมันเลยคนเดียวด้วย
โอ
ไม่
้
เออ
สนน่ะ
อืม
นี่ผมส่งผมสีหน้าใช่ไหม
ใช่
โอ้ยทำไมดีดีอย่างนี้เลยเรานั่งกินสุกี้เลยดีกว่ามั้ง
กินอีกแล้ว
ตอนนี้เรามาส่ง พี่บัตร เข้าที่พักนะครับ สิรินาถการ์เด้น จอดรถเนี่ย
อ๋อพักห้อง เตียงคู่อะไร
เดียว
สิรินาถการ์เด้น
คนละเตียง เนี่ยตอนเย็นมานั่งนี่ก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าเขาไม่มีแล้วเนี่ย
อืม
ไม่มีห้องอาหารไม่มี นะ ไม่มีนานแล้วนะโควิดเปลี่ยนไป
514ไปนี้
516 514ห้อง
514ด้านนี้ครับ
เอเนี่ยไง เอวิว
โรงแรมเขาก็แต่งดีนะเนี่ย
มัน นี่มาก
ล้านนาดีอะเออสไตล์ล้านนาแล้ว
ล้านนาเลยนะ
เออแต่งสวยนะ
เจียบ
โอ้โหห้องใหญ่โตใช้ได้
นี่มันก็แช่ตู้ไว้เลย
สบายเลย เปิดแอร์ยังเสียบ แอร์ติดแล้ว
สุดๆกันเลยอ่ะ
เนี่ยแต่งดีนะขนาดในลิฟต์ก็ยังแต่ง
ผม เออ เออ
ล้านนา
เขายังทรงความยังความเก่าอ่ะความเก่าซึ่งสะอาดอ่ะ
อืม อืม
อืม
ใช้ได้นะ
เขาไม่ใช่เก่าแบบ เหมือน
อืม
เนี่ยดูเลย
อ่านี่ มีรถเก่านี่หายากนะเนี่ย พี่บัตรเนี่ย รถสามล้อพ่วงถีบ
เนี่ยรุ่นนันทิดา
ของเก่า
เนี่ยฮอนด้า
อืม
หลายหมื่นนะเนี่ยสภาพเดิมๆอ่ะ
ใช่นี่ของเก่าแท้
2-3 หมื่นอ่ะ
อ่า
ถ้ามียิงทะเบียนมีทะเบียนด้วยยิ่งเอา
มีร้านขายเสา ร้านในเสา นี่เป็นร้านของเก่าที่อยู่ในโรงแรมนะครับ โอ้โหนี่ลูกคิดเนี่ยเดี๋ยวนี้หาไม่มีแล้วลูกคิดเนี่ย ลูกคิด
ร้านในเสา
เครื่องคิดเลขสมัยก่อนนะ นี่เครื่องบดยาสมัยโบราณ อายุประมาณ150 ปีขึ้นไปโอ้โห โอ้โห เก่ามากเนี่ย
มันราชวงศ์ถัง
เนาะ นี่เหมือนมาเจอพิพิธภัณฑ์ในโรงแรมอีกทีนะเนี่ย นี่ร้านสุปานีรับสอนและตัดเสื้อทุกชนิด ของเก่าตรงนู้นก็มี